สวัสดีค่ะแนนซี่สดสมัยและรายการคืนฟ้าใสนะคะ วันนี้นะคะนับว่าเป็นงานการกุศลนะคะ ฟ้าใสช่วยภัยใต้ค่ะ เราก็มาจัดมินิคอนเสิร์ตนะคะ อุ่นเครื่องนะคะ พร้อมกับมีงานประมูลของรักรอบโลกแนนซี่รอบ2นะคะ เพื่อนำสมทบทุนนะคะ เพื่อไปช่วยภาคใต้ค่ะ คนไทยเราก็ช่วยกันนะคะ งานวันนี้นะคะเราก็จัด อุ่นเครื่องนะที่ซีคอนสแควร์บางแคค่ะนะวันนี้เรามีศิลปินมากมายเลยค่ะที่มาช่วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามีศิลปินที่มาอันดับแรกเลยค่ะ คือสามใบเถาค่ะ เดี๋ยวขอเชิญน้องๆมาเลยนะคะลูกเข้ามาเลยลูกนี่มาชุดแรกนะคะ มาพร้อมกับเจ้าของค่าย น้องแมวเหมียว
ค่ะ
นะ
แมวเหมียวค่ะ
เหมียวเหมียวจะแนะนำศิลปินในค่ายว่าไงอ่ะ
ก็คือว่าค่ายเพราะพริ้งการดนตรีนะคะ
จ้ะ
คือเปิดอัลบั้มแรกเลยก็คือน้องสามใบเถา
จ้ะ
ก็มีน้องสวยจังพี่สาวคนโต แล้วก็น้องสร้อยมุกคนที่สอง
ใช่ สร้อยมุกลูก
แล้วก็น้องแสนดีนี่เล็กล่าสุดค่ะ
น่ารักจ้ะ
คือก็เอามาช่วยพี่แนนซี่เอามาโชว์ แล้วก็มาโปรโมทผลงานเพลง
จ้ะ
พวกเราทั้งค่ายก็มียังจะมีหนูพิมพ์อีกคนหนึ่ง
จ้ะ ก็มีเยอะนี่แล้ววันนี้มาหรือเปล่า
ใช่ มาค่ะกำลังมา
กำลังมา
แล้วก็สามใบเถาเนี่ยตั้งใจมาว่าเราจะมาช่วยพี่แนนซี่
จ้ะ
ช่วยคนใต้ของเราค่ะพี่
ใช่แล้วก็เอาเงินที่เราสมทบทุนเนี่ยเนาะไปช่วย คือภาคใต้ตอนนี้ก็คือเหมือนกับแบบว่าก็เป็นแผ่นดินไทยของเรานั่นแหละ
ค่ะ
นะเราก็สงสารเด็กบางทีพ่อแม่ถูกฆ่าน่ะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างคือเป็นกำพร้าด้วยแล้วก็ยากจนด้วยเราก็มาช่วยกัน
ค่ะ
นะคะอย่างของน้องแมวเหมียวเนี่ยนอกจากจะมีสามใบเถาในสังกัดแล้วทราบว่ามีศิลปินมากมายเลย
ก็มีน้องใหม่ก็คือหนูพิมพ์ตอนนี้ถ่ายมิวสิกวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พิม
นี่ไงเข้ามาแล้ว
พิมเข้ามาเลยลูก
หนูพิมพ์เข้ามาเลยลูก
ว่าพิมพ์น่ารักมากพิมพ์อย่าบังแสง
นี่ไง สวัสดีค่ะกับลูก
สวัสดีค่ะ
พิมพ์แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ หนูพิมพ์เพราะพริ้งนะคะก็วันนี้อัลบั้มชุดแรกนะคะ
ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ ยังได้อีกค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้พิมพ์จะต้องโชว์ในงานเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ มาโชว์ในงาน
ใช่ใช่นะคะก็แล้วสามใบเถานี่วันนี้จะโชว์เพลงเด็ดๆทราบว่าขนมาเพียบเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะจะหาดูได้ที่คอนเสิร์ต ฟ้าใสช่วยภัยใต้เท่านั้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอัลบั้มขายดีมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะ
แล้วก็ผลงานเพลงของน้องๆก็มาแรงเหมือนกันด้วยเพลง หนูขอดังด้วยคน
อ๋อ
แล้วเพลงเด็ดๆเลยก็คือแม่เราเท่านั้น
อ๋ออุ้ยเพลงนี้ดีมากนะได้ฟังเสียงแล้วเพราะมากนะก็คือศิลปินดาวรุ่งนะคะซึ่งกำลังมาแรงเลยนะคะแล้วก็น่ารักทุกคน
ค่ะฟัง แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ
นะอ้าวจะให้น้องๆฝากผลงานเพลงก่อนที่ขึ้นเวทีดีไหมคะ
พวกเราสามคนสามพี่น้องสามใบเถาก็มาจากเมืองเพชรบุรีนะคะ หนูก็ต้องขอฝากในชุดอัลบั้มขอหนูดังด้วยคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะถ้าใครอยากดูผลงานของพวกหนูนะคะสามใบเถาก็เข้าไปดูทาง YouTube ได้เลยค่ะ ก็พิมพ์ว่าศิลปินสามใบเถาก็จะขึ้นให้ทุกเพลงเลยนะคะ
ค่ะ
หรือใครอยากติดตามผลงานของพวกเราเข้าไปดูทางแฟนเพจสามใบเถาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไป
มีเพลงเพราะๆมันทั้งงานเลยนะคะช่วยกันสนับสนุนพวกเราด้วยนะคะ ขอหนูดังด้วยคนนะคะ
ฝากด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มาโครงการช่วยภัยใต้ค่ะก็เป็นโครงการน้ำใจนะคะ
ค่ะ
ก็ฝากให้ทุกคนนะคะ
ค่ะ
ช่วยร่วมกันด้วยนะคะ กับพี่น้องชาวใต้ของเรานะคะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณและฝากผลงานน้องๆ แล้วก็ฝากผลงานหนูพิมพ์เพราะพริ้งด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คือค่ายเพราะพริ้งการดนตรีก็เป็นน้องใหม่
อืม
แล้วก็จะพยายามผลิตผลงานที่ดีให้กับแฟนเพลงทุกคนได้ฟัง โดยเฉพาะแล้วก็
ได้
จะเน้นที่สุดเลยว่าเราคนไทยไม่ว่าจะเป็นคลื่นลูกใหม่ลูกเก่าก็
อ่า จ้ะ ตอนที่คลื่นลูกใหม่เกิดขึ้นเยอะใช่
จะช่วยกันใช่ค่ะ แล้วก็อยากฝากพี่แนนซี่ไว้ด้วยว่า
ค่ะ
ขอที่พี่แนนซี่ให้โอกาสน้องๆสามใบเถาแล้วก็หนูพิงแล้วก็เพราะพริ้งการดนตรีได้มา
ค่ะ ค่ะ
โชว์ผลงานที่นี่
ค่ะ
ค่ะ แล้วเจอกันที่บนเวทีนะคะ
แล้ววันนี้จะมีเดินแบบ
ค่ะก็ดีใจมากเลยนะคะที่มางานช่วยภัยใต้ค่ะ ก็ พวกเราศิลปินสามใบเถาก็ขอให้ชาวใต้นะคะ
อ่า
มีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะ ลูกลูกคนไหนลูกอ่ะ
คนนี้แหล่ได้
คนนี้คนนี้ บังหน้าหน้าสวยๆลูก
ค่ะ พวกเราสามคนสามพี่น้องสามใบเถาก็มาจากเมืองเพชรบุรีนะคะ หนูก็ขอฝากในชุดอัลบั้มขอหนูดังด้วยคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะโอ้ยพูดเก่งลูก
ตัวเล็กตัวเล็ก
บังก็แบบลูกอ่ะ
ตัวเล็กพูดด้วย
เก่งมากเลยอ่ะ
โอ้ยังค่ะ
ไม่ใช่เขาตัวเล็ก
อ๋อ
เขายังไม่ได้พูดอ่ะลูก ใจเย็น
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้ผมมางาน นี้ครับ
เฮ้ยพูดเหน่อด้วยอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ดาราดังๆเขาก็เหนื่อยอย่างนี้แหละ
อ๋อเนาะ
สามใบเถานะครับ น้องสวยจัง
ครับต้อนรับสามใบเถาครับ
น้องสวย
เอาดินเอาน้ำเอาฟ้ารวมกันปลูกสร้างเสกสรรว่าเทียบแม่นั้นไม่ได้ แม่สระแอไม้เอกอ่านตัวแม่ทุกคนเข้าใจ เลี้ยงลูกจนเติบใหญ่ ทุ่มกายใจเรี่ยวแรงดูแล ทุกช่วงเวลาลูกไม่เคยแม่คือผู้ให้ แก่ลูกไม่เคยผันแปร หนูต้องรักเต้น อุ้มท้องลำบากยากแท้ ผู้หญิงยิ่งใหญ่ อยู่เหนืออื่นใด รักลูกไม่มีวันหยุด ยอมเหนื่อยเพื่อลูกแม่ทุกข์ไม่บ่นไม่พูด ใครสนุกมาเต้นได้นะคะ หนูอยากเป็นแม่มด ขี่ไม่กวาดลอยไปลอยมา ถ้าหากอยากได้อะไร ก็ได้ดังใจด้วย คาถา ทุกอย่างให้เปลี่ยนเสกโรงเรียนมาอยู่หน้าบ้านเรา แล้วเหาะขึ้นไปบนฟ้าเก็บดวงจันทราและเก็บดวงดาว มาร้อยเก็บไว้บ้านเราส่องแสงแวววาวอยู่ในห้องนอน หนูอยากเป็นแม่มด เป็นแม่มดเหมือนในละคร หากใครที่จะมาขออยากจะเสกให้เป็นตัวแกหรือจะตัวรันจอน หากเป็นผู้ชายกันลั่นจะเสกที่โคจรอยู่เป็นดาวอังคาร ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยค่ะ เรียน หนูเบื่ออีตอนรถติดเบื่อมลพิษจนหน้ามืดวิงเวียน จะเสกทุกอย่างให้เปลี่ยนเสกโรงเรียนมาอยู่หน้าบ้านเรา แล้วเหาะขึ้นไปบนฟ้าเก็บดวงจันทราและเก็บดวงดาว ต่อไปมาพบกับน้องแสนดีค่ะในเพลงฮีโร่พ่อหนูกันเลยค่ะ สวัสดีครับแสนดีสามใบเถาครับ พ่อยังไงก็ยังไม่แก่ มาถึงหน้าแม่แม่แม่ก็ยังคงพ่อเธอ ปวดปวดปวดพลุงพลัง พ่อยังเต็มจับปุงปุงปังปังหนูยังเชียร์พ่อ ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ ยังไงยังไงพ่อยังไงก็ยังไม่แก่ มาถึงหน้าเลย
แม่ก็ยังห่วงพ่อ หัวที่หัวที่หัวทะลุพลัง พ่อยัง จะเสียพ่อ ค่ะ พวกเราสามคนสามพี่น้องสามใบเถานะคะ ก็มาจากเมืองเพชรบุรีค่ะ พวกเราสามคนก็ต้องขอฝากในชุดอัลบั้มขอหนูดังด้วยคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ
ปรบมือดังๆอ้าวเอาฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วยจ้ะ
ถ้าใครอยากดูเพลงอัลบั้มของพวกเรานะคะ เข้าไปดูทาง YouTube ได้เลยค่ะ ก็พิมพ์ว่าศิลปินสามใบเถาก็จะมีขึ้นให้ทุกเพลงเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากติดตามผลงานของพวกเรานะคะ ก็เข้าไปดูทางแฟนเพจสามใบเถาได้เลยค่ะ มีเพลงเพราะๆมาทางไลน์นะคะช่วยกันสนับสนุนพวกเราด้วยนะคะ ขอหนูดังด้วยคนนะคะ
ปรบมือดังๆให้สามใบเถา